กนกรีวิวกลับมาแล้วครับ กลับมาแต่ละทีก็มีของดีๆมาแนะนำเสมอ วันนี้ผมมีชุดเซตระบบน้ำสีขาวมาแนะนำคุณผู้ดูทุกท่านด้วย ชุดเซตระบบน้ำขาปักหัวฉีดสเปรย์ปีกผีเสื้อ อุปกรณ์ที่มีให้ หัวฉีดสเปรย์ปีกผีเสื้อเล็กปลายแหลม ขนาด 5/7 มิลลิเมตร 10 ชิ้น ขาปักปีกผีเสื้อ ขนาด 5/7 มิลลิเมตรและตัวล็อกสายรูใหญ่ 10 ชิ้น สายไมโครสีขาว ขนาด 5/7 มิลลิเมตร 20 เมตร 1 ม้วน ตัวต่อสายไมโคร 2 ทาง 20 ชิ้น ตัวอุดสายไมโคร 10 ชิ้น ท่อ PE 20 มิลลิเมตรคูณ 20 เมตร ท่อขาว 1 ม้วน ข้องอ PE 20 คูณ 20 มิลลิเมตร 3 ชิ้น ข้อต่อ 3 ทาง PE 20 คูณ 20 คูณ 20 มิลลิเมตร 3 ชิ้น ตัวอุดปลายท่อ PE 20 มิลลิเมตร 3 ชิ้น ตัวล็อกท่อ PE 20 มิลลิเมตร 18 ชิ้น ข้อต่อก๊อกสนามต่อท่อ PE 16/20/25 มิลลิเมตร ข้อต่อสวมเร็ว 1 ชิ้น ด้ามเจาะท่อแบบมีสปริง 1 ชิ้น วิธีติดตั้ง 1. ต่อข้อต่อสวมเร็วเข้ากับก๊อกสนามเกลียวนอก 6 หุน 2. ใส่ตัวล็อกท่อ PE ตามด้วยท่อ PE หมุนตัวล็อกท่อให้แน่น 3. ต่อข้องอเข้ากับท่อ PE สามารถต่อกับข้องอ PE หรือข้อต่อ 3 ทาง PE ได้เช่นเดียวกัน 4. อุดปลายท่อ PE อย่าลืมใส่ตัวล็อกท่อ PE เพื่อกันน้ำรั่วซึมนะครับ 5. เจาะท่อ PE ตามระยะที่เรากำหนดไว้ โดยใช้ด้ามเจาะท่อกดลงไปที่ท่อ PE แล้วค่อยๆหมุนไปมา 6. ต่อสายไมโครสีขาวกับมินิสปริงเกอร์ใบดี ตัดสายไมโครตามระยะที่เราต้องการได้เลยครับ จากนั้นนำตัวต่อสายไมโคร 2 ทาง ต่อกับสายไมโครสีขาว 7. นำไปต่อกับท่อ PE ที่เจาะไว้ได้เลย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดน้ำได้เลย ด้วยอุปกรณ์ที่มีสีขาวล้วนทำให้สวนของคุณมีเอกลักษณ์โดดเด่น มีเสน่ห์ตัดกับสีเขียวของพืชในสวนอย่างมากเลยครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจซื้อสินค้าของกนกโปรดักส์สามารถติดต่อได้ตามช่องทางติดต่อออนไลน์ หรือสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada หรือ Modern Trade ชั้นนำทั่วประเทศเลย